จะเป็นยังไงเมื่อโจรเลเวลหนึ่งต้องมาเอาชีวิตรอดจากตำรวจสุดโหด ทางเดียวที่จะรอดนั้นเราก็ต้องอัปเกรดรถไปเรื่อยๆ มันจะโหดจะมันแค่ไหนไปดูกันเลย เอาเราทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วครับน้องๆจะสังเกตได้ว่ารถเลเวลหนึ่งเนี่ยมันไม่เหมือนรถเลยนะดูจากลักษณะท่าทางแล้วเนี่ยพี่ว่ามันเป็นเรือมากกว่าครับผมนะโอ้โห แล้วเรือบ้าอะไรวะเนี่ยมันเอามาขี่บนบกแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะภารกิจของเราในวันนี้เนี่ยนะก็คือการเอาชีวิตรอดจากตำรวจนะครับเออยิ่งเราขับหนีตำรวจได้มากเท่าไหร่เนี่ยรถของเราก็จะอัปเกรดพัฒนาไปเรื่อยๆครับผมนะเพื่อเป็นการไม่รอช้าทุกคนนะลำดับแรกเราก็ต้องทำการเออระเบิดปั๊มน้ำมันครับผมนะเพื่อที่จะได้แบบว่าตำรวจมาไล่ล่าเรานะครับเออเอาระเบิดแปะปั๊มไปเลยจังวันนี้ก็ขึ้นไปขับรถครับผมโอ้โหสภาพเองนี่จะหนีตำรวจได้ไหมเนี่ยน้องๆดู แต่ว่าเรือลำนี้มันขับได้ว่ะทุกคนโอ้โหโอ้โหเรือโยกเรือโยกอ้าวได้เวลาทำการระเบิดปั๊มเลยน้องชายยาฮู อ่าดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะติดหนึ่งดาวครับผมนะหนึ่งดาวมันก็ยังไม่พอครับผมนะพี่เพิ่มอยากติดประมาณแปดร้อยดาวอ่ะ จ้างมานี่ระเบิดระเบิดรถแก๊สอีกหนึ่งดอกเอาแล้วครับผม อู้หนีก่อนทุกคนนะ <laughs> สภาพเองนี่มันจะไปถึงปากซอยแล้วเหรอวะไปแล้วครับโอ้โหตอนนี้ตำรวจมาไล่พี่แล้ว ตำรวจไล่สองคันนะผม โอ้โห รถของพี่ก็ความเร็วใช้ได้เลยน้องชายเออเอาไปขี่ในน้ำดีกว่าไหมเนี่ยแต่มันก็แน่นอนครับผมนะในเกม gta v เนี่ยเราสามารถติดดาวได้ถึงหกดาวนะครับเออเดี๋ยวพี่เพิ่มก็จะพยายามทำให้มันถึงหกดาวนะครับถ้าเราไม่ตายก่อนเอาเว้ยจังวะนี่ยิงตำรวจครับผม มาเลยน้องชายกระทรงกระสุนปืนพี่อย่างเทพโอ้โหมันชนมันชนเรือพี่แว้นเลยว่ะทุกคน เรือพี่นี่หมุนเป็นลูกข่างอ่าเฮือ จะหนีรอดไหมเนี่ยปะโถเอ้ย เมื่อไหร่มันจะอัปเกรดเลยไหมพี่วะทุกคนนะตอนนี้ติดสามดาวแล้วผมไปเลยเจอนาจีก็จับไม่ได้ดีน้อง เอาตรงนะพี่ว่าพี่ลงไปวิ่งเนี่ยยังจะดูเร็วกว่าครับผม ว้ายทุกคนเปลี่ยนแล้วครับผมนะโอ้โหสภาพรถของเราที่เราได้เนี่ยนั่นก็คือรถไถนั่นเองนะเอ้ยมันจะไปเกี่ยวข้าวหรือไงวะ จังวะดีไม่เป็นไรครับผม รถไถเราก็ต้องขับหนีตำรวจนะครับเออ โอ้โหเลเวลแรกๆนี่ต้องบอกเลยว่ายังก่ำเลยนะ ตอนนี้เราติดสามดาวนะครับมีเฮลิคอปเตอร์ไล่ตามเราด้วยเฮ้ยมันเร็วกว่านี้ไม่ได้หรอวะเพื่อนแต่พี่ก็เข้าใจนะเพราะว่านี่มันก็แค่รถไถเลเวลหนึ่งร้อยอะเออถ้าเราแบบว่าอัปเกรดไปถึงเลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยมันจะต้องเป็นรถที่เทพแน่นอนครับผมนะ มาเลยน้องชายมาเลยรถไถแล้วไงวะเฮ้ยไม่ได้หวั่นไหวนะจะบอกให้ ยิงไปเลยครับผม อาเฮือ โอ้โหแล้วตำรวจอย่างเยอะเลยนะ ยิงไหมครับผมอืม โอ้โหสปง speed นี่ขับขึ้นเนินแทบไม่ไหวครับผมนะ ยิงไปครับยิงไปครับ หนีให้รอดครับผมนะ โอเคตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะติดสี่ดาวแล้วครับผมนะเราต้องซิ่งหนีไปก่อนครับผมเพื่อการอัปเกรดรถที่สุดเจ๋งของเรา ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีหน่วยสวาทมันไล่เราครับผมทุกคนนะพอเราโดนสี่ดาวเนี่ยสวาทสวาทลงครับผมนะแต่ก็ไม่ได้หวั่นไหวครับผมมาเลยน้องชาย เฮ้ยขับรถไถแล้วอยากไปไถนา โอเค ขับตรงไปครับผม ว้ายอะไรวะเนี่ยทุกคนโอ้โหกลายเป็นรถอูฐครับผมเฮ้ยนี่มันตรงตามตำรับโลโก้เราเลยเนี่ยกลายเป็นรถอูฐสุดเท่นะครับโอ้โห ทำไมมันไม่เอาอูฐลงไปวิ่งวะ มันจับอูฐมาใส่ล้อรถอะครับเออเฮ้ย แต่ speed นี่ก็ต้องบอกเลยว่าดีขึ้นกว่ารถไถเยอะเลยครับผมนะ มาเลยน้องชายโอ้โหแล้วแบบว่าอูฐเราใส่หมวกกันน็อกเลยนะก็เท่เลยครับผม จังวันนี้เหินหน่อยทุกคน ด้านหน้ามันเป็นเนินนะครับดูซิว่ารถอูฐของเราจะขึ้นได้หรือไม่เอาเอ้ย เอา ไปแล้วจ้าสวัสดไล่ตามหลังมา ยิงไปเลยครับผมนี่ โอ้โห ด้านหลังมีท่อแล้วนะครับ อูฐซิ่งอูฐซิ่ง อูฐแล้วแบบตอนนี้ตำรวจไล่พี่อย่างเยอะเลยนะทุกคนดูดิ พี่แทบจะขับหนีไม่ได้แล้วผมนะมันขับชนพี่ใหญ่น้อง จังวะนี่ไปครับผมติชไนตัสอูฐแว้นอูฐแว้น ไปเลยเจอ เราต้องหนีไปบริเวณสะพานครับผมนะ สะพานเนี่ยรถมันจะเยอะนะครับเราจะได้แบบซิกแซกนั่นไงนั่นไงเออมันชนพี่แล้วเฮือ ไอหน่วยสวัสดตามมาเลยน้องชาย โอ้โหเราจะหลุดไปได้ยังไงครับผมนะ พี่ว่า โอ้ยโดนชนโอ้พระเจ้าโดนชนตกอูฐเลยไม่เป็นไรครับผมอูฐซิ่งยกล้อโชว์ไปหนึ่งที อูฐซิ่งอะครับไอ้น้องเคยเห็นเปล่า จังวันนี้ก็โอ้โดนชนอีกแล้วครับผม เฮ้ยไอ้รถอูฐนี่มันไก่ยังวะเฮ้ย โอ้ขับหนีไปก่อนครับผมนะ หวังว่าเราจะได้อัปเกรดเร็วๆนี้ เราลองซิ่งทางตรงครับผม เฮ้ยด้านหน้าคุณตำรวจอะไรครับอะไรครับโดนอูฐชนไปน้องเฮ้ยเชโดเอาแล้วผมตอนนี้พี่เพิ่มอัปเกรดแล้วนะครับเป็นเลเวลสามร้อยโอ้โหกลายเป็นรถคุณปู่ซิ่งว่ะทุกคนเชโด มีไฟออกท่อนะผมนะด้านหน้า โอเคครับผมตอนนี้ speed รถของพี่เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างที่จะแรงนะ เอาไว้หนีตำรวจชิวๆเลยน้องชายยาฮูโอ้โหดูดิ ไอพวกรถตำรวจตามพี่ไม่ทันเลยอะสุดจัดครับผมนะ ดูทรงมันเอารถสมัยก่อนเนี่ยมาแต่งครับผมทุกคนนะแต่งเป็นรถคุณปู่ซิ่งนะครับด้านหน้านี่เปิดธงเปิดท่อนะโคตรเท่เลยว่ะ โอเค จังวันนี้ก็โอ้โหด้านหน้ามีรถตำรวจครับผมนะ แต่มันก็มันต้องยิงครับผมนี่ยิงไปเลย เอาไหมล่ะครับพร้อมชนบอกเลย โอ้โหได้รถคันนี้มาพี่ก็อุ่นใจนะครับ ดูดิ ความเร็วมันเนี่ยพี่ว่ารถตำรวจก็เริ่มตามไม่ทันแล้วนะ ซึ่งก็จะบอกเลยว่าดีเยี่ยมครับผม แต่เป้าหมายของเราเนี่ยพี่ต้องการรถที่มันแรงกว่านี้ครับเออ อันนี้ขับไปแล้วอยู่ๆล้อกระเด็นหลุดไปทำไงรถมันเก่าจัด จังวะนี่ เอาตรงพี่ว่าคันนี้เนี่ยอาจจะหนีตำรวจรอดแล้วก็ได้นะครับดูดิ คือตอนนี้พี่เพิ่มโอ้โหกำลังจะบอกว่าไม่เห็นตำรวจปะโถเอ้ยเอาตรงพี่เพิ่มก็อยากได้รถที่มันมีอาวุธอะทุกคนนะถ้าเราได้รถที่มันมีอาวุธเนี่ยเราก็จะสามารถต่อกรกับตำรวจได้นะครับเออเอาเอ้ยโดนตั้งด่านครับผม อย่าเข้ามานะเพื่อน อุ้ยเอาแล้วผมทุกคนตอนนี้อัปเกรดอีกแล้วนะครับเชโด กลายเป็นรถมาแตงว่ะโอ้โหสีเขียวสวยด้วยน้องชายเอาแล้วผม ตอนนี้พวกซุปเปอร์คาร์เริ่มมานะครับเลเวลห้าร้อยตามเลยน้องชายโอ้โหแต่กระจงกระจังรถพี่เสียหมดเลยอ่ะโดนยิงอ่ะทุกคนโอ้โหยางแตก <laughs> เพิ่งได้มายางแตกแล้วครับผมนะ ได้มัสแตงมาก็ลองซิ่งดูหน่อยครับผมนะ ความเร็วคันนี้เนี่ยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนน้องอุ้ยตอนนี้เราติดหกดาวครับผมทหารลงแล้วโอ้พระเจ้า ความยากระดับหนึ่งร้อยนะครับตอนนี้ ต้องบอกเลยว่าหนีตำรวจยากมากครับผมถ้ารถเราไม่เจ๋งจริง เอาละครับยังไงดีพวกเรายางแตกไปหนึ่งข้างด้วย ขออนุญาตขี่แบบว่าหนีทางตรงไปก่อนแล้วกันนะครับพี่ไม่อยากซิกแซกมาก ถ้าเราเลี้ยวเนี่ยเราอาจจะเสียสมดุลได้เพราะว่ายางเราแตกอะเฮือ โอ้โหดูทหารเลยทุกคน พี่ทหารครับอย่ายิงผมเลยครับผมผมอย่ายิงผมเลยไม่งั้นผมชนนะ คุณยิงผมผมชนคุณนะเออใครมันจะเจ็บกว่ากัน ไปแล้วผมแต่มาสแตงเนี่ยพี่ว่าก็เป็นรถในฝันของใครหลายๆคนนะครับเออเพราะว่าแบบมันหล่อเท่ไงถ้าน้องคนไหนมีรถในฝันเป็นคันนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับโอเค ซิ่งไปเลยน้องชายพอทหารมาไล่ล่าเราเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเล่นยากขึ้นเยอะครับทุกคนนะเพราะว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ของเขาเนี่ยมันจะแบบว่าโหดขึ้นนะครับโอเคได้เวลารับก่อนซิ่งไปเลย ว้าวทุกคนเอาแล้วผมอุ้ยตอนนี้กลายเป็นรถซุปเปอร์คาร์ผมนะ ดูทรงน่าจะเป็นแม็กลาเรนนะครับซึ่งก็จะบอกเลยว่าอย่างเท่เอาดี โอ้โหเอาพี่ยาวหน่อยไอ้น้องตอนเนี้ย รถพี่ซิ่งจัดครับผมนะ แม็กลาเรน พี หนึ่ง หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ความเร็วนี่ต้องบอกเลยว่าโคตรสุดเลยนะ ไปแล้วจ้าโอ้ด้านหน้ามีด่านครับผมมีด่านแล้วไง โอ้โห คันนี้ก็ระดับซุปเปอร์คาร์นะไอ้น้องเอาดิครับชนชนไปเลย หมาผมนะ ติดหกดาวก็เริ่มไม่หวั่นไหวแล้วครับผมคันนี้พี่ว่าหลบพิวแน่นอน ดูดิ กระทรงกระสุนนี่ไม่ได้กินพี่สักเม็ดเพราะว่าตำรวจตามเราไม่ทันครับผมนะ มันทำได้แค่ดักข้างหน้าเรานะครับตามหลังไม่ทันแน่นอนบอกเลยไปเลยจู ถ้าโดนจับมานี่อายเลยครับผมนะระดับแมคลาเรนเนี่ยมันจะโดนจับได้ไงเอาเอ้ยข้างหน้าทหารบุกครับผม เองเฟี้ยวหรอเอาตูดเอาตูดเอาตูดแมคลาเรนไปกินไหมล่ะน้องชายไปแล้วผม โอ้โหกระทรงกระสุนนี่มหาศาล หลบครับผมหลบอืมหลบไปดิจิตอล โอ้คือแบบว่าพวกทหารตามพี่ไม่ได้เลยอะรถพี่แรงจัดอะอืม แต่ก็ระวังครับผมนะขับขับไปโดนยิงเยอะๆเนี่ยเราอาจจะรถระเบิดได้นะครับ ซิ่งไปเลยน้องชาย เชโดเอาแล้วผมโอ้โห นี่มันลัมโบกินี่นี่หว่าทุกคนโอ้โหอย่างสวยนะครับลัมโบกินี่ดูทรงน่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดอ๋อแต่สภาพนี่ก็คือโดนยิงเละเลยไปแล้วเจ้า ฟังเสียงครับผมฟังเสียง นี่มันลัมโบกินี่กระทิงดูไอ้น้องหลบได้หลบเด้อ ตอนนี้เราก็ยังโดนติดหกดาวอยู่นะครับแต่พี่ว่าพี่จะขับเข้าป่าละปีกวิเวกครับผม อุ้ยรถถังเฮ้ย พระเจ้ามันเอารถถังมาเล่นพี่เลยเหรอโอ้อย่ายิงนะโว้ย โอ้โดนยิงมาแล้วแตกแน่เลยครับผม มันเอารถถังมาลงเลยเหรอเกินไป โอ้แค่หน่วยสวาทรถเราก็จะพังอยู่แล้วครับตอนนี้มันเล่นเอารถถังมาดักเราเลย ไปแล้วผม พี่เชื่อในลัมโบกินีมันจะต้องพาพี่หนีตำรวจได้แน่นอนอุ้ย เสียงระเบิดครับผม มันแปลว่าอะไรน้องชาย มันแปลว่าเขาจ้องจะเล่นคุณยังไงแล้วรถถังข้างหน้าครับผม หลบก่อนหลบก่อน โอ้ แต่ว่าดูทรงมันมองไม่เห็นพี่นะเพราะว่าพี่เร็วจัดเออ ไปแล้วครับ เราไม่ไปทางตรงดีกว่านะ เราไม่ไปทางถนนดีกว่าครับผมเราวิ่งเข้าทางรถไฟเลยแล้วกัน ดูทรงแล้วเนี่ยถ้าเราวิ่งตามถนนเนี่ยโดนรถถังยิงระเบิดแน่นอนบอกเลย ทางนี้มันทางระดับเทพไปน้อง แต่เราก็ต้องระวังรถไฟนะครับถ้ารถไฟสวนมาเนี่ยเรากลายเป็นเศษเหล็กแน่นอน
Okay.
ไปแล้วผม ด้านหน้าเป็นอุโมงค์รถไฟมันมีที่หลบหรือเปล่า ถ้ารถไฟสวนมาไม่น่ารอดโอ้โหเสียงอย่างลั่นครับผมนะ ลัมโบกินี่เข้ามาในอุโมงค์แล้วอย่างลั่นเลยน้องไปเลยเจอ วิ่งไปแล้วผม ยังไงยังไงออกอุโมงค์ว้ายทุกคนโอ้โหรถอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหท่อข้างหลังอย่างใหญ่ครับผม ดูทรงน่าจะเป็นรถกระสวยอวกาศไปแล้วครับอืมแล้วเสียงนี่ลั่นใช้ได้ครับผมอุ้ย โอ้โหคือตอนนี้ตอนนี้รถพี่กลายเป็นอะไรวะเนี่ยดูจากลักษณะเนี่ยน่าจะมาจากการ์ตูนครับผมทุกคนนะการ์ตูนเรื่องเอ่อไอมินเนี่ยนนะทุกคนไอตัวนี้มันมีชื่อว่าอะไรวะพี่ลืมละไอตัวชุดดำเนี่ย แต่ที่สำคัญเลยก็คือรถคันนี้มีอาวุธครับผมทุกคนน้องๆดู โอ้โหพี่เพิ่มสามารถยิง missile ยิงระเบิดได้นะครับซึ่งก็จะบอกเลยว่าอย่างดี มาเด็ครับมาเด็ครับดูดิทุกคนมันมีระบบล็อกเป้าเห็นไหม มันมีระบบล็อกเป้าครับผมคันนี้เชโด พี่นึกออกแล้วมันชื่ออะไรครับผม มันน่าจะชื่อว่ามิสเตอร์กรูฟนะครับใช่ไหม จังวะนี่ไปแล้วผมนะ อุ้ยเอาแล้วผมเชโด ติดในตัดอุ้ย ติดในตัดแล้วพุ่งแล้วผมนะ เอาไม่แล้วครับ อืรถผมอย่างแรงบอกเลย โอ้โหรถมิสเตอร์รถมิสเตอร์กรูฟเอาเอ้ย <laughs> พุ่งแรงเกินครับผมกระเด็นตกรถเลย โอ้ใจเย็นครับพี่พี่ทหารใจเย็นนะครับโอ้โหโอ้โหกระตรงกระสุนกระตรงกระสุนนี่มาทุกทิศทางบอกเลยไม่ขอขึ้นรถก่อนน้องแล้วเจอกันเอาละผมแบบนี้มันต้อง missile ครับผมมันต้อง missile นี่ไงรถรถที่ผมตามหารถมันสามารถยิง missile ได้นะ โอ้โหเวลาเวลามันล็อกเป้าแล้วมันมันปลดล็อกยังไงวะทุกคน พี่เพิ่มใช้รถคันนี้ไม่เป็นเอาไม่เล่าเอาไม่เล่านั่นแหละโอ้โหจังๆครับผมนะ เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะใช้ในตัดรถคันนี้เนี่ยเหาะหนีครับผมทุกคนโอเค จังหวะนี้ก็ตั้งหลักครับผมแล้วก็เอ้ยมันจะดิทำไมวะโอ้โห ติดในตัดไปเลยเป็นไง พอติดในตัดแล้วแบบมันแรงจนห่อทุกคนนะ ไปแล้วผม โอ้โหหมุนติ้วหมุนติ้ว เอาละครับตอนนี้พี่เพิ่มจะ ทำการหนีตำรวจแล้วนะครับ พี่ว่ารถคันนี้เนี่ยมันสุดละเลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเราเนี่ยมันต้องดีที่สุดครับผมทุกคน ไปแล้ว เหาะไปเลยเพื่อนไปสู่ขอบฟ้าครับผมนะ จังหวะนี้ยิงในใต้เข้าไปอีกสวยดูดิ ขับแป๊บเดียวนี่ตำรวจหาเราไม่เจอแน่นอนครับผมนะ หลักๆข้อดีของคันนี้เนี่ยพี่ว่ามันก็คืออาวุธครับผมทุกคนนะอันที่สองก็คือการที่เป็นมีไนตัสเท่านั้นเองโอเค เอา ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจจะไม่มีแล้วทุกคนนะเพราะว่าดาวเนี่ยมันได้หายไปแล้วนะครับเออ แม่ก็ต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณรถ Mister Groove คันนี้มากๆเลยครับผมนะน้องๆดู ลักษณะขนาดของมันเนี่ยเมื่อออกมาดูใกล้ๆแล้วเนี่ยโคตรจะใหญ่นะทุกคนนะ ตอนเราขับเนี่ยมันอาจจะดูเล็กกระจึงหนึ่งนะครับแต่พอลงรถมาดูเนี่ยโอ้โหดูดิ ไอ้เครื่องบินไอพ่นด้านหลังนี่ใหญ่มากๆเลยครับผมเกมผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับถ้าน้องอยากมีเพิ่มไปทำอะไรในเกม จี ที เอ V เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยฝากกด Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไว้ด้วยไม่ใช่อีกพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ